อือหือ โดนหนักเลยแฟนเธอ ตายแล้วเห็นไหม สวัสดีค่ะ เอาราคาแบบโปรราคาโปรราคาถูกมาให้พี่ๆอีกแล้วนะคะ สี่ห้าส่วนยีนนะคะ กางเกงยีนแม่บ้าน คาปิยีน แล้วแต่พี่ๆจะเรียกอะไรได้หมดค่ะ งานดีไซส์ดี หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ ซึ่งราคาปกติอยู่ที่
สองพันเก้าร้อยบาทจ้ะ
เออ เอาเซเซราคาปกติอยู่ สองพันเก้าร้อยเด้อ
เลิกขายแล้ว
เลิกขายแล้วพี่
ขาย ขายพันห้า
ขี้เกียจนับเงิน นับเงินไม่ทัน สองพันเก้าร้อย
รวย
นับเงินไม่ทัน
รวยแล้ว
อืม เอาไปพันห้าพอจ้ะ
ตัวนี้สวยว่ะ ขาวจั๊ว
โหย นี่นี่ว่าจะจ้างพนักงานมานับเงินเพิ่ม
นับเหรียญเปล่าวะ
<laughs> ล้อเล่นพี่ ถ้ารวยขนาดนั้นหนูก็ไปนอนนับเงินที่บ้านละ ไม่มาไลฟ์แล้วนะ
ไปนอนฝันกัน
เออ วันไหนพี่ไม่เห็นหนูนี่แสดงว่าหนูรวยแล้วไปนับเงิน
โอ้ย พันห้าจ้ะ ประมาณร้อยตัวนะลูกค้า
ต้นทุนสิบห้าบาทลูกค้า
เอ้า
เอ้าใครมารับอะมุก
รอก่อน รอก่อนแป๊บนึง รีวิวอยู่
<laughs> บอกกลับไปก่อนรีวิวอยู่
เออกลับไปก่อนรีวิว พี่เจมบอกเขากลับไปรอที่บ้านก่อนแล้วกัน ดูดิพี่งานดีนะ
คนขับรถที่บ้านเหรอ
กิ๊ก กิ๊ก
กิ๊กเหรอ หัวใจยังว่าง
กิ๊กเอง
หูสีสวยมาก ผ้าแข็งผ้าหนาอยู่นะพี่ ดูดิ เป้าหนูไม่เปื่อยนะ เออ เอาสิพี่ ไปพันห้าพอ
ใช่ ยกกระสอบไปเลยไม่ได้คัด
ไม่ผ่านการคัดนะจ๊ะพี่ไม่ใช่เอางานแบบ
งานหาง
งานห่างแล้วมาพับให้พี่สิบห้าบาทไม่ใช่นะ คืองานแบบ
ได้ยกลูกเลยอะ
เออไม่ผ่านการคัดเลยนำเข้ามายังไงพี่ได้อย่างนั้นเลยนี่ดูเป้าค่ะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคือน้อยมาก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
สะอาดนะคะ ขายง่าย
ลองมาหลายป้ายแล้วพี่ มีสีสีปนบ้างนะคะยีนสีปนบ้างไม่ต้องกังวลสะอาด
ลี
ไซส์ดีไซส์แม่บ้านนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก สามสิบแปด พี่บวกลบนิดหน่อย เนี่ยพี่ดูดิกล้าให้ดูเป้าได้ทุกตัวเลยไม่ใช่สินค้าแบบไม่ดีแล้วเอามาโปรนะ เป็นสินค้าที่แบบเราขายกันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทจริงๆนะคะ
ปัก กระเป๋าปัก
โอ้ฉันก็เจอกระเป๋าปักเห็นไหมพี่ ใครรับรีวิวพิมพ์มาได้เลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ถูกๆไปเลย
ลายงู ใส่นอนไม่ได้เนี่ย หัวตีขาหักเลยนะ
<laughs> พี่ เออไม่ใช่ผัวตื่นมาดึกๆดื่นๆนึกว่างูเข้าบ้านนะ
งูตีขาหักเลยนะ
ผัวเอาไฟฉายตีไม่รู้ด้วยนะมุก นี่ดูเป้าจ้ะ
ลายงูเว้ย
ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยนะพี่จ๋าได้ทุกตัวนะจ๊ะ
นี่ลีอีกแล้ว
มีกี่ตัวพี่
ลีประมาณร้อยตัว
สี่สิบห้าโลร้อยตัวบวกลบนะไหนลองยีไลให้พี่หน่อยดิ ยีไลยีไล เห็นเห็นไปเลย ร้อยตัวแน่นอนเนาะ
อืม
บวกลบอะแต่คิด แต่เคยนับได้เกินนะ เดี๋ยวนับใหม่พี่
ร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ร้อยสี่
ร้อย
ร้อยสี่ตัวร้อยห้าตัว
เออ ต้นทุนก็คิดไปเลยสิบห้าบาท
อุ้ยน่ารัก
สวัสดีจ้าคุณพี่ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ทุกตัวจ้า พี่ดูดิ ดูเป้าค่ะ ดูด้านหลังนะคะงานดีนะพี่หนูไม่ได้เอางานแบบ งานไม่ดีงานแบบเกรดต่ำมาโปรให้พี่ๆนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยพี่รุ่นเนี้ย
ลีอีกแล้วจ้ะ
แบรนด์มีให้ลุ้นด้วย
อืม ได้แบรนด์ด้วยนะ บางตัว
เนี่ยพี่ดูดิ บางตัวป้ายยังห้อยอยู่เลยยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ
ลีอีกแล้วค่ะ ขายง่ายๆเลยพี่ลูกค้าหนูขายกันตัวละห้าสิบบาท
อืม
แต่เดือนหนึ่งขายกันได้แบบ <laughs> เยอะมาก
ลีค่ะ สมมุติห้าสิบบาทร้อยตัวพี่ได้ห้าพันพี่ลงทุนแค่พันห้าเอง
อืม
กำไรสามพันห้าพี่คิดดูดิกี่เปอร์เซ็นต์นะสองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อะ
ขายไวๆไปเลย
แล้วถ้าเดือนหนึ่งอะพี่สั่งสักห้าลูกสิบลูกอะ
อืม
สิบลูกพี่ได้กำไรสามหมื่นห้านะแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ
อุ้ย สบายแล้ว บางคนออกขายตลาดทุกวันบางคนไลฟ์สด
อืม
เอาไปรีด บางคนลงตลาดไม่ได้รีดด้วย
ผ้ายังดีอยู่เลยค่ะ ไม่ขาดทุนนะคะกำไรแน่นอนจ้ะ แม่บ้านชอบพี่แม่บ้านตลาดเช้า
โอ้ทีนี้เนี่ยรีวายค่ะรีวายจ้า รีวายป้าย อาร์ ค่ะ
ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยได้ทุกตัวนะคะหรือพี่จะรับกระสอบใหม่ก็ได้นะสินค้ามีเยอะนะคะ เจอปักปักอีกแล้ว
อืม
สวยเลยพี่ปักปัก พี่ดูดิกระเป๋าน้องน่ารักนะ ซึ่งทำราคาได้นะพี่ขายห้าสิบเก้าบาทก็รวยแล้วเนี่ย
สีแบบ
สีสีก็สวยดูดิ
แจ่มมาก
ที่เป็นสีสีเนี่ยคือป้ายห้อยนะสีสดลูกค้าดูเป้าดิ ใครงบน้อยอ่ะเนาะ รีวายค่ะบางคนเจอแบรนด์แยกทำนะ
โอ้รีวายรีก็หลายตัวละ
ไม่ได้แยกไว้เลยเนาะ
อืม โยนพี่เมฆไปหมดแล้วนะ
หรอ เออไม่เป็นไร
แชปด้วย
งานนอกผ้าจะค่อนข้างดีพี่ไม่ใช่ว่าซักทีสองทีแล้วไปนะคะ งานดี งานดีมีกำไรพี่พี่อู้สีแบบสวยเนาะ ที่เป็นสีสันก็คือสวยนะมันจะทำให้แบบไม่น่าเบื่อพี่แบบไม่ใช่ยีนล้วนทั้งลูกอะไรอย่างงี้เนาะ
กลิ่นอะไรวะ
อืมกินเหมือนน้ำมันเลยอะ
ลัคกี้แบน
กินอะไรอะ
อืม กลิ่นอะไรไม่ไหม้วะ
เดินดูสิ
อืม
อืมกินอะไรพี่แม่ไปดูในข้างในในนี้มีอะไรไหม
ใครมาเผาอะไรแถวนี้วะ
เออกินเหมือนน้ำมันอะ
อืม
ฮะ ไม่มีเหรอ
ไม่ใช่โกดังเราใช่ปะ
อืม สีม่วงจ้วงซับจ้า ป้ายยังห้อยอยู่เลย ค่ะ
พี่จ๋าบางตัวมันเป็นงานปักอย่างเงี้ยสวยๆเลย
อุ้ยน่ารักเนาะ ขายแปดสิบก็ได้นะ
อืม ตัวปักอะเนาะตัวปักหรือพวกรีวายพวกรีอะพี่ขายแพงหน่อย
อืม เออขายแบบ แปดสิบร้อยหนึ่งก็ได้พี่หัวหัวเนาะแต่ใครขี้เกียจก็ขายไปเลยราคาเดียวกัน
อืม
ลีค่ะ ลูกค้าพันห้าคือกระสอบไม่ผ่านการคัดเลยนะคะ พี่ๆได้คัดหัวเป็นคนแรกด้วย
อือหือตัวนี้คือใหม่มากพี่บางตัวคือกริบอย่างนี้เลย สีสดเลย
ไม่ได้ส่งฟรีแล้วค่ะคุณพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ พวกรุ่นพันกว่าบาทอะพันกว่าบาทคือไม่ได้ส่งฟรีแล้วว่าคุณพี่
อืมเพราะว่าลดราคามาเยอะแล้วพี่ลดเป็นพันเลยนะ <laughs> ลดจากราคาเต็มอ่ะ
โอ้ จากสองพันเก้าเหลือพันห้าคุณพี่คืออันนี้ราคาช่วยลูกค้านะคะ
อืม
วางป้ายเลยจ้ะ
ถ้าปกติก็จะลดอยู่พี่
ถ้าหนูขาย สองพันเก้าร้อย เท่าเดิมอะหนูส่งฟรีให้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยหนูต้องขออภัยจริงๆค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทไม่ขายค่ะพี่ขายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะคุณพี่แคปหน้าจอทักหาแอดมินเลยค่ะ รับได้เลยคุณพี่คุณพี่ทักแชทเลยนะคะ พี่ๆท่านอื่นรับกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ สินค้ามีเยอะค่ะคุณพี่ขอบพระคุณมากค่ะ